เอาอย่างนี้ดีกว่าคนเรานะถ้าป่วยมันไม่สบาย หายป่วยเป็นสุข เราก็มาช่วยให้ภิกษุที่ท่านอาพาธหายป่วยทางด้านกาย และท่านก็ไปรักษาอาการป่วยทางด้านจิตของท่านต่อ ความติดอยู่ในโลก อันนี้ก็เรียกว่ายังป่วยอยู่ ของทางพุทธศาสนา และก็ทางฆราวาสก็ให้รักษาทางกายต่อไป เมื่อกายหายป่วยใจสบาย แล้วอานิสงส์ผู้คนเนี่ยได้ความสุขทันที ความสุขนี่เกิดจากไหนรู้ไหม เขาเรียกอะไร บุญ บุญก็ชื่อว่าความสุข เรากำลังให้ความสุขกับพระ เรากำลังให้ความสุขกับผู้คนทั่วๆไป ไม่ได้แบ่งชาติศาสนา ให้เขาหายป่วยทางกาย ให้เขามีความสุขกัน ในช่วงเข้าพรรษาก็คือโดยปกติทั่วๆไปเนาะก็ถวายเทียนพรรษาบ้าง ผ้าอาบน้ำฝนบ้าง ยารักษาโรคที่ตามวัดวาต่างๆ แต่อาตมาก็อยากจะให้เปลี่ยนจากการถวายยารักษาโรคเป็นปัจจัยรักษาพระคุณเจ้าที่ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยที่มารักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ เพราะว่ามีทุนกองกลางสงฆ์อยู่ที่นี่ เพื่อเราก็ให้เอาจากถวายเทียนมาถวายปัจจัยมาเป็นกองทุนภิกษุสงฆ์อาพาธที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ปฐมเหตุก็คือว่าอาตมาก็มาใช้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นี้อยู่เป็นประจำ แล้วก็ได้เห็นความสำคัญเห็นผู้คนมากมาย ญาติโยมเห็นไหมว่าวันวันหนึ่งที่เชียงรายประชานุเคราะห์นี่มีคนมาเยอะเต็มทุกวันพูดง่ายๆนะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นแล้วก็นอนค้างผู้ป่วยผู้อะไรก็น่าสงสาร และสิ่งที่ต้องการเราก็มีส่วนที่จะช่วยเติมเต็มเครื่องมือแพทย์เล็กๆน้อยๆตามกำลังของเราเนาะก็เลยต้องการว่าเออ ถามคุณหมอโชติพงศ์ว่าเอ๊ะเครื่องมือแพทย์อะไรนี่เนาะพอดีพอดีกับพวกเรา
ด้วยดำริท่านหลวงพ่อสำเริงนะครับ ท่านก็เมตตาอยากจะช่วยเหลือคนไข้จริงๆผมมีโอกาสได้รักษาพระคุณเจ้ามานานแล้วนะครับ แล้วก็ติดตามพระคุณเจ้ามาตลอด พระคุณเจ้าก็มีความเมตตาว่าท่านก็มาทุกครั้งที่โรงพยาบาลก็เห็นคนไข้เต็มไปหมดเลย ท่านก็อยากจะมีส่วนช่วยเหลือคนไข้ที่มีความทุกข์ยากเหล่านี้ท่านก็เลยถามผมว่ามีเครื่องมืออะไรที่โรงพยาบาลยังขาดแคลนที่ต้องการอยู่ไหมพอดีผมก็นึกได้ว่าเครื่องมือนี้ก็สำคัญ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ตอบโจทย์การทำงานของพวกเรา ก็เลยเรียนท่านไปว่าขาดเครื่องมือนี้ ท่านก็เห็นด้วยแล้วก็อยากจะ ช่วยเหลือในเรื่องนี้ก็เลยเป็นโครงการนี้ขึ้นมาครับตอนนี้โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เนี่ยก็มีการพัฒนาการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเป็นลำดับนะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตในด้านอายุรกรรมเนี่ยเรามีจำนวนมากขึ้นตลอดนะฮะแล้วก็ ไอ ซี ยู เรามีทั้งหมด ห้า ไอ ซี ยู สี่สิบ เตียงแต่ว่าก็ต้องรองรับผู้ป่วยในเขตล้านนาสามประชากรประมาณหนึ่งล้านหกแสนคนนะครับซึ่งก็เป็นภาระที่หนักหนาเอาการภาพรวมทั้งจังหวัดเนี่ยเตียง ไอ ซี ยู เราก็ยังไม่ค่อยพอแล้วก็ในโรงพยาบาลเชียงรายเนี่ยก็ต้องรับ refer จากทั้งเขตเลยซึ่งทำให้คนไข้มีจำนวนที่เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะอุปกรณ์ที่เราวางแผนไว้เนี่ยก็ได้รับจัดสรรมาระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่พอที่จะดูแลรักษาคนไข้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตอนนี้เราก็มีแพทย์เวชบำบัดวิกฤตที่เชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ท่านก็ยังขาดเครื่องมือหลายอย่างโดยเฉพาะเครื่องง่ายๆเลยเครื่องอัลตราซาวด์คือเรามีอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่พอในการดูแลเพราะเรามี ห้า ไอ ซี ยู นะครับ เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะช่วยประเมินภาวะช็อกของผู้ป่วยนะครับแล้วก็สามารถใช้คู่กับการทำหัตถการเพื่อเปิดเส้นเลือดในการให้สารน้ำในผู้ป่วยช็อกแล้วก็ประเมินหัวใจว่าหัวใจเต้นเป็นยังไงต้องให้สารน้ำมากน้อยแค่ไหนต้องให้ยากระตุ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ยังประเมินการทำงานของอวัยวะอื่นๆในร่างกายร่วมด้วยได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็มีอยู่ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้ามีเครื่องที่เสริมขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้เพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยได้เต็มที่มากขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในการดูแลผู้ป่วยของโรงพยาบาลเราแต่ว่าเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการดูแลผู้ป่วยทำให้แพทย์เนี่ยมั่นใจมากขึ้นในการประเมินภาวะช็อกของผู้ป่วยแล้วก็ในการเปิดเส้นเลือดที่จะให้สารน้ำผ่านสายเข้าไปให้คนไข้เนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนจากการทำหัตถการน้อยลงแม่นยำมากขึ้น
และที่พิเศษก็คืออยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ตึกสงฆ์ ตึกสงฆ์นี่ที่ใช้ว่าตึกสงฆ์นี่ก็มีทั้งพระสงฆ์และก็มีผู้คนทั่วไปด้วย ทุกศาสนาอยู่ในตึกนี้ด้วย เอามาใช้ร่วมกัน เป็นประโยชน์ร่วมกัน